เรื่องเมื่อวานเมื่อวันจันทร์เมื่อวันอะไร
ใครนอนนะห้องเนี้ยแมงกะบี้
นางพี
นางพิมพ์
อืม
ด้านเศร้า
ล้านเจ้า
อืม
ไอ้ตัวเมื่อวานเนี่ยเหรอ
เศร้าแล้วนะเป็นเศร้าแล้วนะ
ค่อยเก็บว่าเขานั้นนะ
อืม
แหวกนอนอย่างเดียวเลย
แล้วมันไม่ได้นอนด้วยเหรอกระเตียงนั้นนะเวลากลางคืนเป็นอะไรต้องเรียกอ่ะ
อืม
อืม
โอ้ นึกว่ามันนอนอยู่เตียงนั้น
มีนอนแต่อีนางมาคนเดียวนะ
อืม
แต่เราบอกให้มันนอนแยกมันก็ไม่แยกนะ
มันไม่บอกให้มันเก็บมั่งอ่ะต้องมั่งสิเวลา
บอกให้มันเก็บเออ
อืม
มันเก็บเสร็จ บนให้มันให้
แกเก็บไม่ไหวแล้วน่ะใครจะไป
เก็บเสร็จอืม
ต้องซ่อนให้มันเก็บมั่งสิ
ทำไม่ไหว
ถ้วยชามเต็มเลยเนี่ยไม่ได้ล้าง
ระหว่างว่ามันล้างแล้วมันมา
อืม กินอะไรถ้วยชามเต็มเป็นตัว
อืม
มีอะไรกินตู้เย็น
มีอะไร
อืมมีไก่ อะไรแล้วในถุง
ต้นมะขาม
มะขามเปียก ใครแกะมะขามไว้แมงกะบี้เลย
ซื้อเข้า
อืม
โลหกสิบ
อืม นึกว่าแกะไว้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่นั้นก็เอามาค่ายใหญ่อะไรมาพูด
อืม แล้วไปกินน้ำที่ไหนกันนะ
น้ำก้น
อืม
ฉันให้พีซื้อน้ำขวดมาไว้กันกิน
น้ำขวด
หนูไม่ซื้อเลย
อืม
ซื้อแต่อีกหมายซื้อมาเมื่อวาน
อืม
น้ำมันไม่ค่อยไปซื้อน้ำวัดกัน วัด
นอนเช็ดตัวตายเลยพัดลมเปิดก็ร้อน
วันนี้ท่านว่าไม่ค่อยร้อนนะ
มันยังนี่อยู่เที่ยงยังเนี่ย
เมื่อวานเนี่ยโอ้โหระเบิด
อืม
เที่ยงจะเที่ยงครึ่ง
เที่ยงครึ่งละอ้าวไวจังวะ
เออ เนี่ยวันนี้ไม่ค่อยร้อน
อืม
จะไป
ทีวีอะดูได้ไหมนะ
ได้
อืมดีนอน
แกจะไปเที่ยวบ้านใช่ไหม
ไปที่พาขึ้นเขาอ่ะบ๊ายบายนะ
ขึ้น
บอก
ถ้าจะไปลักเปิดน้ำเข้าเข้าดง
เข้า
เออ
พักน้อย
บ๊ายบายให้ให้ร่มร่มก็ดีหน่อย
มันต้องเอาตอนร้อนๆเย็นมันน้ำมันหมด
ไปขึ้นเข้าไปห้า
ไปหาผักหวาน
ว่า
อืม
หาเรื่องเป็นลมเป็นแรง
ไปไปหาเรื่อง
ท่านนี้เป็นลมง่ายด้วยนะ
ไป นะ
ท่านนี้เป็นลมง่ายด้วย
อืม
อุ้ยเราไม่ขึ้นสิเราเลาะเอาไปดูเพื่อมันเจอ เพื่อเจอรังมดแดง
ไม่ มันได้คนเอามาค่ายไปเก็บที่ไหนมาไม่รู้คนกินเตี้ย
ไม่รู้ฉันเคย
เขาก็เอามาขายแถวบ้านน่ะแต่เราอยากหาเองไง
ท่าน อืม อยากหาเอง
มันร้อนจะตาย
อืม
อ่า
ไปแล้วติดใจ
หายใจไม่ออก
เออไปโรงพยาบาลแล้วติดใจกลับไปใหม่
<laughs> ติดใจติดใจลง ติดใจโรงพยาบาลเนี่ย
อืม
โอ้
หายใจไม่ออก
หายใจไม่ออก
อันนี้หมอเขาบอกให้อยู่ห้องพิเศษให้
ห้องไอซียู
ให้ไปอยู่ห้องพิเศษ
นะไปอยู่ห้องพิเศษ ตอนแรกไปไม่เคยอยู่ห้องอยู่เตียงนอกเลย
แบบว่าคนไข้มันมา
ห้องไอซียูตลอด
ได้พิเศษ <laughs> คุณได้สิทธิ์นั้น
คนไข้มาแต่ละโรคละโรค
<laughs> ห้องพิเศษ
โควิดโควิดก็มี
คนเข้าเยี่ยมก็ไม่ได้ อืม
เที่ยงครึ่งกับทุ่มหนึ่ง
อืม
แบบตะรวมมาเข้าห้องห้องไอ้นั่นนะฉุกเฉิน
อืม
ไอซียูไม่ได้เข้าไปเลยแหละหมอไล่ออกเลย